ครับผมพามาเล่น
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เกม PES กันแล้ววันนี้เนาะ แมตช์เทพ PES จ้าวอินทรีเล่ว่า ที่นัดนี้โคตร
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
มันเลยแต่ยายที่ตามเนาะ มันร้อยนี่ ก็เลย
Been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
ก็ จะมันสมคำ รำลือที่ผมบอกไว้ มา ว่างมาครับของเขา ไม่หลุดกับติดกาเบรียลมากายิต
You see the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ซ้ายมา บุกโยซากา ซากาโอ้ยล็อกผ่านไปได้ผ่านได้
It has been bumper to bumper.
ไหม
The traffic has been extraordinary,
ผ่าน ยังผ่านมาได้ซา กาฟิวจริงๆอ๋อแต่ย้ายไปติดกับคามาเวนกา
but the level of expectation is also very, very high.
แทงมาให้เอ็มบัปเป้โอ้ยความเร็ว
And these supporters
ไอ้กานิชาก้านี่ไม่ทันเน่
who queuing. Where's the goal?
เยียบโรย
He
ถูกนำไปแล้ว 1-0 โอ้ยเคลียร์มาเมื่อกี้
insisted on starting games as he mean to go on.
นาทีถูกยิงเลย
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more,
แต่ไม่ยอมต้อง ลบ วันนี้ต้องลบ เรา หนึ่งจังหวะสองจังหวะหรอกสองจังหวะแทง มาหลุด
who really does look.
ให้กับโอบาเมยองโอ้ยเห็นไหม
And he scores!
มัน สงครามจังหวะพวกของเราเน้นคุณภาพอีลังกาท่าเดิมไป
Relief, finally. Well, was there ever any doubt?
จัดไปครับน้องๆมา
It made it look like he's done it over and over and over again.
กับกองเกาเหลานี่มา แทงมาเอ็ม บัปเป้เอ้าหลุดด้วยดาวิดลุยนี่เอาไม่โยนี่ด้วยเอ็มบัปเป้นี่
Mbappe!
ว่าเร็วถูกเหลว2-1 เหลว
Goal! Paris Saint-Germain!
โดนไป2-1เหลวครับผม แต่เราก็ไม่ยอมกลับมาเกมยังไม่จบนะเพิ่งนับศพทหารแทง
Partey.
มาให้กับลากาเซต
He's in! It's Lacazette!
เตะมุมมามั่งบุโยซาก้าเปิดมาโอบาเมยองมงไม่ถึงเข้าสายของกรานิชาก้า
Tries a shot!
หลุดออกไปเตะมุมอีกทีหนึ่งเตะมาโทมัสปาเต้มงติดรามอ ส
This could fall anywhere.
ยิงนี่ทำให้เข้า
It's in!
โอ้ยโท มัสปาเต้ครับตีเสมออาร์เซนอล2-2มีเข้ามาแล้วกาเบรียลคืนมา
Arsenal are level.
ซากามึงไปวนทำไรวะ <laughs> ปุ่มมันข่างกลับมาเยอะวนปือ โปกลางกับทุกชกไปเลยอาโนแย่งบอลมาได้ ให้เลยให้เอ็มบัปเป้เลยเอ็มบัปเป้ยิงอุ้ย
Has he picked him out? Shapes to shoot! Goal!
มัน
Paris Saint-Germain!
ยิงง่ายยังว่ากองเขาคือว่าเกมรับเรารัว
He picked his spot expertly.
โดน 3-2เลยครับ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
3-2 กับ 3-2 เอา มา ต่อไปเปเป้ แทงมานิด นึงแทงเลยลากาเซตลุดแล้วลากาเซตคมยนแล้ว3-3ครับผม
that was a good example. Great contact. You know, we may be looking at another classic here.
สุดๆพลิกกันไปพลิกกัน มา
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
นี่มา องกร นี่มาแทงมาเอ็มบัป เป้เอ็มบัปเป้เฮ้ยกา
It was real venom in the strike
เบรียลเวียดไว้นิดนึง ได้อยู่
and clear composure from the placement.
ข่าวสองของเบลเลโน โยนไปเลย
This is quite a battle.
เฮกโตเบริน
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
ไม่มี ช่องก็เปลี่ยนเกณฑ์มาใส่ ข้ามฝากมา คิรันเทียนี่
Tails most definitely up now.
ไหลมาบุกโยซากาแทงต่อเข้าในเลยแล้วก็เซตแทงทีเดียว
Aubameyang,
ลุดมาฮะโอบาเมยอง
and the finish!
ลูกนี้
And the game is well and truly turned on its
พลิกนำเลยครับ 4-3 ตีลังกาถาเดิมอีกแล้ว นี่ใกล้จะมาถึงแรกแล้วเบรินยิงตรงมาเปิดมา
short. Lacazette.
ข่าวสองของนาบาสครับผม หมดครึ่งแรกครับผมนำ3 4-3นะครับ เริ่มครึ่งหลังมา
Here we go again then.
ครึ่งหลังเคลียร์มาเปลี่ยนโอเดกาดลงมาหนึ่งคนเลยตอนนี้ บุกโยซากาแทงมาให้โอบาเมยองไม่ถึงติดเจโกซิวา
Saka. Aubameyang. Brilliant interception.
เปิดมาอาโน เปิดมา
There's a long ball.
ฮาเลนพลิกอุ้ยพักเลยพลิกสวยนะลูกนี้
He's on his way.
ห้องเตลาว ยิง
He hits it.
ฮ่า สุดยอดฮาเลนนี่เลยว่ะ ตีเสมอ 4-4 เลยครับโดนตีเสมอเลยผมแต่มันสุดยอดมากครับต้องยกเครดิตให้ฮาเลนเลยลูกนี้พลิกแล้วยิงผลักด้วยผลักบอลด้วย แต่ไม่ยอมเราต้องมาต่อ บุกาโยซาก้ามาแทงมา โอบาเมยอง
Well, it's inspired substitution.
โอบาเมยองเลี้ยงจี้มาทางซ้าย โอบาเมยองผ่านมาได้ผ่านมาได้แล้วยิงอุ้ยนาบัตยังจะเซฟไป
Terrific move by the boss.
ได้
Drawn out here.
ของเขาคืนไม่ดีฮาเลน
Hoists it forward.
ฮาเลนเสียบอลในปาเต้ เปเป้แทงยาวมาลุดไม่ลุดลุดลุด
Now it's Aubameyang.
โลกนี้ระวัง
Looking to force his way through.
ในดูก็ออกมาก็ออกมาเลยก็ ง่ายๆครับผม นั่น5-4อีกทีหนึ่ง ตีลังกาตาเดิมไปโอบาเม ยอง
Unstoppable in this match. Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
มาราโด น่าแทงมา แทงมาเฮ้ยฮาเลนฮาเลนระวังระวัง เชียร์ออกมาเบียริน
Arsenal Napoli. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
ขวดคนจังหวะนี้คิดได้ ไม่ออกเอ้า ขวดแต่ลุด ลุด ลุด ลุดลุดอ๋อกระชอกมา กระชอกมาบุกาโยบุกาโยซา
and the flag has stayed down. Has a look and has a go.
กา โอ้โห สุดๆเลยซาก้านี่
Two to the good going to get there.
ชัดเจน 6-4น่าจะหนาเลยแหละหมดเวลาชนะ 4-6 กับผมสุด
And that will be the final act. Well, somehow they
ๆแบบนี้